สบายดีจ้ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้อยู่แอร์พอร์ตสุวรรณภูมิพี่น้องจ๋า กำลังสิไปหลวงพระบาง ไฟหลวงพระบางบ่มีคนลาวเลยจ้ะพี่น้อง มีแต่ต่างชาติ ต่างชาติเต็มเลย คนลาวแทบสิบ่มีเลย ช็อปของแบรนด์เนมเพียบเลยพี่น้องจ๋า ย่างมาเข้ามามีแต่ช็อปของแบรนด์เนม ลูกสาว คนหลายหลาย ขนมของกินเพียบ แต่แพง อยู่ข้างในแพง แพงกว่าอยู่ข้างนอกราคา ราคาข้างในก็จะประมาณนี้นะ ราคาแรงนะอยู่ข้างใน
โอเค
ฝั่งนี้น่ากินมากเลย พญานาคกับครุฑงามๆ จ้ะพี่น้องจ๋า ลูกสาวเปิดแล้วเหรอ ของลูกสาว โอ้ย น่ากินเนอะ สบายดี แดดฮ้อนค่ะ ป๊าด ส่าสิเดินขึ้นมาได้ น้ำตกตาดกวางสี ไป มิวมิว ว้าว เออ สั่นไป เย้ กำจับ
มา
จับตัวนี้นะ โอเค ไปเลย ไป เย้ สຽວ ຢ້ານ.
โอเค ฝั่งนี้ครับ นี่แบบไล่ไป บ่ฮอด บ่ฮอด
เฮ้ย สั่น สั่น
มันหนักแล้วแม่ บ่ฮอด
สั่น ตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ากลัว สูง สูง ฝั่งนั้นสูง สูง หนุ่มญี่ปุ่นปิ๊งกระเป๋าช้าง น่าฮัก น่าฮัก
4万だから。
ใบ 40,000 อันนี้ก็น่ารัก かわいいね。お父さん欲しいじゃない？
10万、10万。
อันเท่าใด อันหนึ่ง 40,000.
4万バーツ。
40,000. 高いね。 แฮร์เมด 40,000. 40,000.
สวย
อันละ 40 เอาเป็นความทรงจำที่ระลึกไง ห้ามทิ้ง เก็บไว้ อันนี้แม่จะเอาตัวนี้
เอาตัวนี้
ตัวนี้หนึ่งตัว
ไม่ใช่แม่ จะถ่ายรูป ไม่ใช่แม่
แต่งองค์ทรงเครื่อง คนหลายคักจ้ะพี่น้อง ป๊าด คนเต็มวัดเลย เต็มวัดเชียงทอง โอ้ย ดอกไม้ ผม 怖い。
これはなんかいい。
いいね、かっこいいね。
はい、いただきます。ขอบใจ ขอบใจ。
地元料理もうまいけど、やっぱり洋食は。
これパター確実にうまい。
うまい。
ベラいたのに全然うめえ。
うまい。
美味しい。
อร่อย แซ่บ
でもなんかフランス人に食わすと日本のパンもうめえって言うんだけどな。
日本のパン、ちょっとこう、味、なんか菓子パンじゃないですか。まあ、あれはうまいですけどね。
これうまいな、セコちゃんな。
มะเขือเทศหวาน
2リッターぐらいの。
2リッター飲める、これ。
セコちゃん、トマトサラダあるよ。
โออิชิมาก อร่อยมาก
走吧，走了。
もっとあっちっていうかな。あ、じゃあもっと後ろか。まあ、あれがこう、メコンのこう支流がこうぐるっと U ターンしてる。いや、すごいね、この山もね。
これ越えると中国でしょ、多分。違うのかな。
ベトナムじゃない？
こっちがベトナムになるのかな。
こっちが北の方。
じゃあこれ、向こうの山越える。
中国は向こうだね。ベトナムはあっちか。